วินอีกหลายคนที่เขาตั้งใจดี นอกจากให้บริการผู้โดยสารแล้วทำความดีด้วย อย่างวินที่ MRT ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีบอกเลยว่า พวกเขารวมตัวกันทำความดีมานานมากแล้ว
ซึ่งพี่ๆเนี่ยเขามีแนวคิดที่ว่าจะให้คนท้องคนพิการหรือว่าพระขึ้นฟรี
โอ้
ฟรีมาตั้ง 20 ปีแล้วด้วย
โอ้ทำมานาน โอ้โห
ใช่ใช่ซึ่งบอกว่าหูความน่ารักของวินจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งไว้ให้สำหรับบริการขึ้นฟรีส่งฟรีก็มีพระสงฆ์สามเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์และก็ผู้สูงอายุถ้าท่านเดินไม่ไหวจริงๆหรือว่าคนเล่ร่อนเราก็ช่วย
ไม่เคยมีวินไหนทำโครงการแบบนี้มีวินเดียวได้ยินลูกค้าพูดกับเราแบบนี้เราก็ชื่นใจครับ
สวัสดีครับผมชื่อโอศรีนารัตน์นะครับคนเขาเรียกว่าแฝดเพราะผมมีฝาแฝดนะวินตรงนี้มีประมาณ20 ปีแล้วครับผมเป็นคนก่อตั้งครับผมก่อตั้งวินมาปีพ.ศ. ก่อน 2550ครับผมชอบขับมอเตอร์ไซค์ครับผมชอบขับมอเตอร์ไซค์เวลาขับรถไปแล้วไปเจอคนรถเสีย เราก็ช่วยเขายัน หรือว่าคนแก่เดินอะไรเงี้ยหรือพระเราก็ช่วยเขาอะไรเงี้ยจิตใจเรามันมีแต่ความเมตตานะคือเราเห็นใครเราสงสารเราก็อยากช่วยฮะ ไอ้แบบว่าถ้าจุดเปลี่ยนจริงๆเลยนะผมบอกให้มาจากน้องชายดีกว่าน้องชายผมชื่อเอพอน้องผมตายเนี่ยผมเลยรู้ว่าไอ้คนเราเวลาเราตายไปเนี่ย ไอ้ตอนเราอยู่เราอยากได้อะไร คือเราเอาไปไม่ได้สักอย่างเลย เราเอาได้แต่บาปกับบุญที่เรา เลือกที่จะทำตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราทำอะไรมากกว่ากันคนนี้เป็นจุดเปลี่ยนให้ผมเลยเพราะผมก็อยากให้ไอ้คนที่ขี่วินมอไซค์เหมือนผม มารวมกลุ่มกันคือมาช่วยคนอย่างที่ผมช่วยก็คือพระสงฆ์สามเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์แต่ไม่ต้องช่วยครบใน5กลุ่มที่ผมทำก็ได้พี่ทำในสิ่งไหนที่พี่อยากช่วยแต่ผมถ้าผมบอกว่าพี่อยากช่วยพี่ช่วยคนตาบอดก็ได้นะ คนตาบอดนี้น่าสงสารที่สุดแล้วผมก็เลยมาขับวินมอเตอร์ไซค์ผมก็เลยตั้งเป้าเลยว่าวินมอเตอร์ไซค์เราอ่ะต้องช่วยคน มีครับเขาบอกว่าไม่มีเงิน ไปส่งฟรีได้ไหมเราก็ถามว่าเอาจริงๆเราไม่มีเงินจริงไหมและเราอยากให้ไปส่งไหนจากจริงๆคนขับวินต้องได้เงินจากผู้โดยสารไปมาคนขับวินก็เลยต้องเอาเงินให้ผู้โดยสารก็มี ก็พวกผมก็รวมเอาเงินให้เขากับ บางแสนชลบุรีหรือที่ใกล้ๆอะไรเงี้ยที่ไออุทัยธานีอะไรเงี้ยเขาขอเราก็ไปส่งเขาที่รถตู้นะเพื่อว่าดูว่าเขาจะหลอกเราไหมถ้าเขาหลอกเรา ต่อไปเราก็จะไม่ช่วยเขาแต่ก่อนผมไม่เคยมีนะผมเลยรู้ว่าการไม่มีเป็นยังไง แม้แต่ตังค์ที่จะซื้อข้าวยังไม่มีเลย เราเลยรู้ถึงว่า คนที่เขามาขอเราเนี่ยแปลว่าเขาเดือดร้อนจริงๆคือเราก็ต้องสมควรช่วยเขาเพราะเราเคยอดมาก่อน ออกมาไม่มี ตัง ตะมงคล สมาชิกในวินเราอ่ะ ร่วมใจกัน ส่งฟรีอยู่แล้วเหมือนทุกคนก็ยินดีและร่วมมือร่วมใจกันบริการส่งฟรี
ผมรู้มาแต่ตอนก่อนเข้าแล้วครับว่ามีโครงการนี้อยู่ไม่เคยมีวินไหนทำโครงการแบบนี้มีวินเดียวชื่นใจครับอยากทำต่อไปครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญ รายได้ก็พออยู่ได้ด้วยความสบายใจด้วยค่ะ
ในหนึ่งวันเอาส่วนตัวของผมเลยนะพี่ถ้าผมออกมาเนี่ยเงินมันเป็นปัจจัยหลักนะแต่ถ้าผมออกมาแล้ววันไหนถ้าผมไม่ได้รอบฟรีนะผมไม่ได้นะอะไรก็ได้หนึ่งวันนะเราขอได้ส่งฟรีหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ถ้าเราไม่ทำบุญวันนี้แต่อยู่ดีเราขับรถไปเราอยู่บนท้องถนนเนี่ยถ้าเราขี่รถแล้วโดนรถชนตายเนี่ยเราก็ยังมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจในการที่เราส่งฟรีออกมาแต่ละวันผมขอได้ส่งฟรี หนึ่งรอบผมก็ดีใจแล้ว วินนักบุญพร้อมให้บริการ
คุณผู้ชมคะวันนี้อากาศร้อนมากร้อนแบบ 40 องศาได้นะคะเพิ่ง ผ่านวันที่พระอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆคลายร้อนให้พวกพี่ๆเขานะคะเป็นไอติมชื่นใจเดี๋ยวเราไปแจกกันดีกว่า
วันนี้มี FC แฟนคลับใจบุญนะครับ นำอะไรมาให้นะครับอยู่ในกระติกครับผม
ไป พี่ ไอติม ขอบคุณนะคะ สุดหล่อ กินติมป่ะ
นี่ครับ FC ไอติมมามอบให้ถึงวินแล้วครับผม
พี่ว่าระหว่างไอติมกับหนูอ่ะใครจะหวานกว่ากัน
<laughs>
คงเป็นไอติมแหละครับ
อ้าวกินติมค่ะ ขอบคุณนะคะ
กินจริงๆเลยพี่
กินติมจ้ะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะ
พี่บอม
พี่โอ๋
ครับ
กินหน่อย
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไม่ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่เกด
เอ๊
และนอกจากไอติมที่ทางรายการมีข่าวดีมาบอกไปฝากพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์กันแล้ว เรายังมีป้ายไวนิลอันใหม่ให้พี่ๆวินนักบุญเอาไปติดแทนป้ายเก่าเพื่อที่ผู้โดยสารเวลามาใช้บริการจะได้เห็นได้อย่างชัดเจน และที่สำคัญตอบแทนน้ำใจกับพี่ๆวินนักบุญที่ทำให้สังคมของเรามีเรื่องใจฟูแบบนี้ค่ะ
โอ
โอ้น่ารักมากๆเลย
้
โอ้เห็นแล้วใจฟูเลยเนาะ
ใช่เป็นห่วงนิดนึงกลัวว่าทีมงานเราจะพูดสั้นไปหน่อยกินไหมพี่เดี๋ยวฟังผิด
ครับ
จะแย่เอา
อ๋อไม่น่าละวันนี้มาทำงานตาเขียว
อ๋อ
โดนยำมาแล้ว
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักมากจริงๆนะ
ใช่
ชอบคำพูดของคุณโอที่พูดว่าวันหนึ่งขอแค่ฟรีสักทริปหนึ่ง
อืม
ครั้งเดียวในหนึ่งวันสบายใจละ
เล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่
มีความสุข และไม่เพียงแค่นั้นนะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเห็นไหมครับเหมือนคุณโอเขามีปัญหาที่ขาของเขาเองนิดๆหน่อยๆด้วยนี่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจเขา
เออ เหมือนเดินไม่ค่อยถนัดนะ โอ้
รวมถึงน้องชายฝาแฝดที่เขาบอก
ครับ
อืม
ที่เขาก่อตั้งวินนักบุญขึ้นมาก็ได้เพราะเขาก็มีปัญหาเรื่องขา
อืม อืม
รวมถึงน้องเขาได้เสียชีวิตไปสรุปเอาอะไรไปไม่ได้เลย
ครับนอกจากพี่โอแล้วเนี่ยลูกวินน่ะคนอื่นน่ะนั่นก็ต้องน่าชื่นชมเหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่สะดวกใจจะทำแต่นี่เขาพร้อมทำให้
ค่ะ
ยังไงก็ตามถ้าใครผ่านไปแถวนั้นช่วยไปใช้วินนี้หน่อย
ครับ
ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ